สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มาคุยกันถึงเรื่องของลายมือสื่อชีวิตต่อครับ อี พี ที่แล้วถ้าท่านได้ติดตามครับ ก็คงคงจะพอทราบนะครับว่าเป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วคุยถึงเรื่องของเครื่องหมายสี่เหลี่ยม มา อี พี นี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของเครื่องหมายสามเหลี่ยมครับ เรื่องของเครื่องหมายที่เป็นสามเหลี่ยมครับท่านผู้ฟังครับ เครื่องหมายนี้อาจจะขึ้นมาให้เห็นเป็นสามเหลี่ยมลอยๆ หรือว่าเป็นเส้นอื่นๆพุ่งตัดเข้ามาประสานกันทำให้มองดูเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ได้ครับ ไม่ว่ามันจะเป็นรูปแบบไหน ถ้ามันประกอบขึ้นมาเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้ว มันก็จะแสดงความหมายให้เรารู้ว่าเส้นที่มันเกาะอยู่นั้น หรือเนินที่ไปสถิตอยู่นั้น จะต้องบวกความหมายของมันเข้าไปโดยทันทีครับ ความหมายของสามเหลี่ยมนั่นก็คือ เจ็บป่วย หนัก ยกขึ้น ไม่สมบูรณ์ แล้วก็ฟั่นเฟือนครับ ความหมายที่ว่านี้ฟังแล้วอาจจะไม่ค่อยเข้าใจครับ ต้องยกตัวอย่างประกอบ อย่างเช่น มีเครื่องหมายสามเหลี่ยมไปเกาะติดอยู่กับเส้นชีวิต ก็หมายความถึงพระเจ้าได้ลิขิตมาให้แล้วว่า เมื่ออายุของเจ้าของมือได้ดำเนินมาถึงจุดที่สามเหลี่ยมไปเกาะติดอยู่นั้น จะต้องเกิดการเจ็บป่วยขึ้น ถ้าสามเหลี่ยมนั้นใหญ่ ก็หมายถึงอาการที่ใหญ่ตาม คืออาการหนัก ถ้าไม่ใหญ่นัก อาการก็เบาลงตามขนาดของรูปสามเหลี่ยมนั้น แต่ถ้าเกิดไปเกาะที่เส้นหัวใจ นั่นก็คือมันจะทำให้เจ้าของมือได้รับความหนักใจหรือว่าวิตกกังวล เช่น กลุ้มใจเรื่องแฟนไม่รัก หรือเอาใจออกห่าง หรือกลุ้มเรื่องเช็ค ที่ถึงกำหนดที่จะต้องจ่ายแล้ว แต่ก็ยังหาเงินเข้าแบงค์ไม่ได้ อะไรทำนองนั้นครับ ถ้าไปเกาะที่เส้นสมอง ก็แปลว่าในยามนั้นเจ้าของมือจะต้องหนักสมองมาก ความคิดจะฟุ้งซ่านคิดอะไรไม่ตก ถ้าสามเหลี่ยมมีขนาดใหญ่มาก อาจทำให้ถึงกับสติฟั่นเฟือน เป็นบ้าเป็นหลัง ยกตัวอย่างมาอย่างนี้นะครับ ก็คงจะพอเข้าใจบ้างแล้ว แต่ที่มีข้อพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ ที่ว่ามานั้น หมายถึงเจ้าตัวสามเหลี่ยมที่มันไปเกาะอยู่ข้างบนของเส้นครับ แต่ถ้ามันมาเกาะอยู่ด้านล่าง คืออยู่ใต้เส้นสมองหรือว่าใต้เส้นหัวใจใต้เส้นเรื่องคู่อะไรทำนองนั้น ก็จะหมายถึงการแปลว่ายกขึ้น เช่น ถ้ามันติดอยู่ที่ใต้เส้นหัวใจก็หมายถึงตอนที่ว่านั้น จะยกระดับจิตใจของเจ้าของมือให้ดีขึ้น เช่นกำลังกลัดกลุ้มอยู่ จิตใจในช่วงนั้นจะผ่อนคลายลง หรือบรรยากาศของความรักที่มัวซัวอยู่ พอถึงตอนนั้นก็จะดีขึ้น คือรู้สึกหวานชื่นขึ้นนั่นเองครับ หรือมีเส้นเชื่อมโยงจากเส้นอื่นเข้ามาสัมผัสด้วย เช่นมีเส้นเชื่อมจากเส้นอาทิตย์เข้าไปสัมผัส ก็จะบอกได้เลยว่าเจ้าของมือจะได้รับเกียรติยศหรือเงินทองในช่วงนั้นอย่างแน่นอน จำหลักเอาง่ายๆครับ ถ้าเกิดไปเกาะอยู่ด้านบนของเส้น แต่ละเส้นครับก็หมายถึงให้โทษคือด้านบนนะครับ อย่างที่ว่ามาแล้ว แต่ถ้าเกิดไปอยู่ใต้เส้น กลับให้คุณในทางที่ช่วยยกระดับความหมายเส้นนั้นๆขึ้นมา เห็นไหมครับว่าท่านอาจารย์เสกท่านก็พยายามที่จะหาวิธีให้เราได้รับรู้อย่างไม่หนักสมองเท่าไหร่ ท่านบอกว่าเพียงแค่มีความสนใจก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นนักหัตถศาสตร์ที่ดีได้ครับ แต่ท่านบอกว่าเจ้าเส้นสามเหลี่ยมที่ว่านี้เคยมีปัญหาอยู่เหมือนกัน นั่นคือเคยมีลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่ง ท่านมาถามอยู่บ่อยๆว่าในมือของคนบางคนอาจจะมีเส้นเป็นรูปกากบาทไขว้ลอยอยู่กลางฝ่ามือ คืออยู่ใต้เส้นหัวใจ แต่เหนือเส้นสมอง และเจ้าเส้นกากบาทใต้ไขว้ตรงที่ว่านี้แหละ จะทำให้มองได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูป เจ้า กากบาทนี้ มันไปเกิดติดกับเส้นหัวใจและเส้นสมองก็คือ ด้านบน ติดเส้นหัวใจ ด้านล่างติดเส้นสมอง มันก็จะกลายเป็นว่าใต้เส้นหัวใจมีเครื่องหมายสามเหลี่ยม และเหนือเส้นสมองก็มีเครื่องหมายสามเหลี่ยม ถ้าเป็นแบบนี้แล้วจะ ให้ความหมายอย่างไร ท่านก็บอกว่าอืมเข้าท่านะจริงอยู่ เพราะ ท่านเองก็เคยเห็นเส้นแบบนี้มากับหลายๆมือเหมือนกัน ซึ่งส่วนมาก เราก็มักจะมีเส้นกากบาทแบบนี้อยู่ในมือกันมากพอสมควรเลยแหละครับ ไม่เชื่อท่านบอกให้ลองไปพลิกมือตัวเองดูก็ได้ ก็จะมีเส้นกากบาทไขว้ลอยอยู่ ระหว่างเส้นสมองกับเส้นหัวใจ ถ้าไม่มีก็แล้วไปครับ ท่านบอกว่าเส้นกากบาทไขว้เส้นนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมสองรูปอย่างที่ใครต่อใครว่ากันนะครับเพราะ เป็นเส้นกากบาทไขว้จริงๆและเส้นนี้ก็เป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งในตำราหัตถศาสตร์นี้ด้วย ซึ่งถ้า มันมาลอยอยู่ตรงที่ว่านี้ มันก็จะให้ความหมายว่าเจ้าของมือที่มีเครื่องหมายนี้ จะเป็นผู้ที่เชื่อถือในเรื่องราวที่เร้นลับ หรือสนใจในวิชาที่เร้นลับ พิสูจน์ยากเช่นเชื่อเรื่องโชคเรื่องลางเชื่อผีสางนางไม้ไสยศาสตร์ รวมทั้งเชื่อโหราศาสตร์หมอดูหมอเดาอะไรทำนองนั้น ประเภทที่ว่า ชอบจุดธูปบนบานกับพระผู้เป็นเจ้าหรือว่าปลูกบ้านจะต้องตั้งศาลพระภูมิ ถ้าไม่ตั้งไม่ได้ ไม่ตั้งแล้วก็จะกลัวว่าไม่มีใครมาคุ้มครอง ประเภทนี้ลองไปดูลายมือเขาดูครับส่วนใหญ่แล้วจะมีเส้นกากบาทไขว้ที่ว่านี้อยู่ในมือแทบทุกคน แต่อย่างว่าครับทุกอย่างย่อมมีข้อยกเว้น คนที่มีเส้นนี้อยู่ในมือ แต่ ไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้ก็มีเหมือนกัน แต่ท่านบอกว่าพบน้อยมาก ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เขามีปัจจัยอื่นเข้ามา ทำให้ความเชื่อเหล่านั้นลดลงหรือว่าหายไปซึ่ง ท่านจะเอามาคุยให้ฟัง ในโอกาสต่อๆไปครับ เครื่องหมายสามเหลี่ยมนี้ครับท่านอาจารย์เสกท่านบอกว่า ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นมาลอยๆเป็นรูปสามเหลี่ยมเป๊ะ เพราะบางที มันก็อาจจะเป็นเส้นอื่นที่พาดกันเข้ามาเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้น ทีนี้ เมื่อเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาแล้วนี่เราก็จะต้องพิจารณาดูว่า เจ้าสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นนั้นมีรูปทรงอย่างไร ซึ่งมันจะมีรูปทรงแตกต่างกันไปอย่างที่ มีภาพประกอบให้เห็นที่ผมให้เห็นให้ดูนี่นะครับ รูปสามเหลี่ยมอย่างที่ว่านี่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมจริงๆครับที่เราเรียกกันว่าสามเหลี่ยมหน้าจัว เป็นสามเหลี่ยมที่ พูดถึงความหมายของมันไปแล้วเมื่อตอนต้นครับ แต่เครื่องหมายสามเหลี่ยมนี้บางทีมันก็อาจจะไม่เป็นหน้าจั่วเสมอไป มันอาจจะเปลี่ยนรูปเบี้ยวไปก็ได้ครับอย่างเช่นเป็นสามเหลี่ยมหน้าตัด หรือด้านบนนั้นเป็นเส้นตรงขวางอยู่ แล้วก็หักพับลงไปข้างล่าง ประสานกับเส้นหลัก เส้นใดเส้นหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เส้นแบบนี้มักจะติดอยู่กับเส้นชีวิตครับ จนเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา ถ้าเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้มักจะให้ความหมายว่า หาเงินไม่พอใช้ หมายถึงว่าถ้ามีเครื่องหมายนี้อยู่ในมือก่อนแล้ว เมื่ออายุเดินมาถึงจุดนี้ ภาวะเงินฝืดจะเกิดขึ้นกับเจ้าของมือทันที และภาวะนี้จะเบาบางลงเมื่ออายุได้เดินผ่านพ้น ของ สามเหลี่ยมไปแล้ว หรือที่เส้นชีวิตมีสามเหลี่ยมแบบคล้ายๆกับเส้นหาเงินไม่พอใช้ แต่ด้านบนของเงินไม่ได้ ของเส้นครับไม่ได้ตัด ตรงขวางมือเสียทีเดียวแต่เป็นเส้นที่เอียงลาด ทำมุม แหลมต่ำลงมา และมีเส้นหักลาดลงไปติดเส้นชีวิตทางด้านล่าง คือเป็นสามเหลี่ยมที่ มีด้านไม่เท่ากัน คือด้านล่างจะยาวกว่า อย่างเห็นได้ชัด สามเหลี่ยมแบบที่ว่านี้ให้ความหมายว่า ร่างกายไม่ดีครับ คำว่าร่างกายไม่ดีที่ว่านี้เป็นการเรียกเพื่อให้เข้าใจกันง่ายๆเพราะว่าเส้นชีวิต เราก็รู้กันอยู่ครับว่ามีความหมายถึงการดำรงชีวิต ซึ่งชีวิตที่จะดำรงอยู่นั้น ก็ดูได้จากร่างกายนี่แหละครับ ถ้าร่างกายดีหรือว่าสุขภาพกายที่ดีชีวิตก็จะดำรงอยู่ได้อย่างมีความสุข แต่ถ้าร่างกายไม่ดี เช่นป่วยไข้หรือว่าเกิดพิกลพิการไม่สมประกอบอย่างใดอย่างหนึ่ง การดำรงชีวิตก็ จะหาความสุขไม่ได้ เครื่องหมายสามเหลี่ยมแบบนี้จึงเป็นสิ่งที่บอกให้เจ้าของมือรู้ว่า เมื่ออายุเดินมาถึงจุดนั้น ก็ให้เร่งระวังรักษาตัวให้ดี เพราะเป็นจุดที่กรรมจะส่งวิบากมาถึงตัวแล้ว การรู้จักรักษาตัวอย่างไม่ประมาท จะทำให้ เรื่องหนักกลายเป็นเบาได้ เมื่อพูดกัน อย่างนักโหราศาสตร์ เครื่องหมายที่ว่านี้ก็คือจุดคาด ของเจ้าของมือนั่นเองครับ อีกแบบหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมก็คือเป็นแบบที่ทำมุมตรง ข้ามกับ แบบหาเงินไม่พอใช้ แบบหาเงินไม่พอใช้นี้ จะมีส่วน ตรงขวางอยู่ด้านบน แต่รูปของสามเหลี่ยมแบบที่ว่านี้ ไม่ใช่ ด้านบนกลับเป็นเส้นพุ่ง ทะแยงลงไปข้างล่างก่อน แล้วจึงหักพับเป็นเส้นตรงขวางอยู่ทางด้านล่าง เราเรียกสามเหลี่ยมแบบนี้ว่าลงทุน แล้วไม่ได้คืนครับ ทีนี้ การเรียกหรือตั้งชื่อเพื่อความเข้าใจกันง่ายๆอีก ก็คือชื่อเหล่านี้ ท่านอาจารย์เสกท่านบอกท่านไม่ได้ตั้งเองครับอาจารย์ของท่านเป็นผู้ที่คิดค้นเป็นผู้ที่ตั้งให้ ซึ่งท่านเองก็รู้สึกว่าเทิดทูนครูบาอาจารย์ของท่าน เพราะฟังดูแล้วรู้สึกความหมายได้ เลยครับนั่นคือคือการขาดทุนนั่นเองครับ การลงทุนไม่ได้คืน หรือว่าการขาดทุนนี้ไม่จำเป็นจะต้องหมายถึง การค้าเสมอไปนะครับ จะเป็นอะไรก็ได้เช่นลงทุน เป็นเจ้าบุญทุ่มเพื่อ สาวๆสวยๆสักคนหนึ่ง ทุ่มไปเป็นแสนเป็นล้านหวังจะได้แอม แต่ ถ้าไปทุ่มตอนที่ชีวิตมีอายุเดินมาถึงจุดนี้แล้ว ไอ้ที่คิดว่าจะได้แอมก็กลายเป็นพังทลาย ก็เท่ากับว่าขาดทุนหรือว่าลงทุนไม่ได้คืนนั่นเองแหละ ความจริงแล้ว อาจารย์บอกว่ามีมือที่โดน เจ้าเครื่องหมายนี้เล่นงานอยู่ หลายมือครับ เอ่ยชื่อขึ้นมาแล้วท่านบอกว่า ทุกคนจะถึงบางอ้อกันเลยครับ แต่ว่าท่านไม่พูดด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการไปละลาบละล้วง สิทธิส่วนตัวของผู้อื่นมากเกินไปครับ ท่านบอกว่าจะว่าไปแล้วเจ้าเส้นนี้ก็ไม่ได้ให้โทษไปเสียหมดทุกอย่างหรอก ที่ให้คุณก็มีเช่น ถ้ามันไปขึ้นติดอยู่กับเส้นหัวใจด้านล่าง ฟังดูนะครับไปติดอยู่กับเส้นหัวใจด้านล่างครับ แทนที่จะติดอยู่ตรงกับเนินเสา มันจะแปลว่าเจ้าของมือนั้นจะได้รับผลดีจากความรัก เช่นความรักจะทำให้ชีวิตยกระดับ ไปสู่ความก้าวหน้าหรือถ้าตำแหน่งที่มันติดอยู่นั้น อยู่ตรงเนินอาทิตย์ใต้นิ้วนาง นั่นก็แปลว่า ระดับการเงินของเจ้าของมือเนี่ย จะดีขึ้นหรือจะได้รับยกย่องเชิดชู ทำให้ชีวิตเจ้าของมือนั้นมีระดับที่ดีกว่าเดิมได้ครับ อีกอย่างที่เราควรระวังก็คือเมื่อรู้ความหมายของมันแล้วนี่ เมื่ออยู่ตรงนั้นตรงนี้จะมีความหมายแปลว่าอย่างไร มันก็ยังมีความคำถามต่อไปอีกว่า ไอการที่จะให้โทษของมันจะมีมากมายนักหนาแค่ไหนอย่างไรนั้น จะให้โทษจนถึงหมดเนื้อหมดตัวหรือเปล่า หรือจะให้คุณถึงกับเป็นเศรษฐีไหม คำตอบข้อนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันครับ แต่ก็มีหลักที่จะตอบได้ว่า นั่นก็คือหนึ่ง ดูขนาดของมันครับ ดูว่าขนาดมีขนาดใหญ่หรือว่าเล็ก หรือว่าปานกลาง แค่ไหน ว่าใหญ่หรือเล็กนั้น ก็สามารถที่จะคะเนดูได้จากขนาดมือของเรา เพราะคนเรานี่มีขนาดของมือไม่เท่ากัน แต่ เท่าที่ท่านอาจารย์เสกท่านสังเกตเนี่ย สามเหลี่ยมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนั้น ใหญ่ถึง สองเซนก็มีครับ เล็กขนาด เม็ดงาก็มี ขนาดปานกลาง นั้นไม่ควรเกินกว่าครึ่งเซนครับ สอง ตรวจดูว่ามีเส้นร้ายหรือว่าดีจากที่อื่นเข้ามาสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่า ซึ่งข้อนี้ จะเข้าใจมากขึ้นเมื่อได้เรียนถึงเส้นต่างๆอย่างละเอียด ในโอกาสต่อๆไปครับ ถ้ามีอิทธิพลของเส้นเหล่านี้ เข้ามาด้วยก็จะส่งผลสนับสนุนให้คุณหรือให้โทษ ของสามเหลี่ยมนี้ ตามวิถีทางของมันไปด้วยครับ นั่นแหละครับท่าน ผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ นี่ก็คือเป็นเรื่องของ เครื่องหมายสามเหลี่ยมที่นำมาเล่ากันใน อี พี นี้ ขอบคุณทุกท่านมาด้วยความเคารพ สวัสดีครับ